มึงดูพี่น้อง กระบาบพึ่งผู้ผู้เสียงให้เสียงให้ลูกชาย
ลูกกันแพง
อื มอย่าตัวลูกชายบ่ได้กินเนาะ
เดือดดาคนแค่แพง
ดมดากมันซะผัวว่ะสิดมอยู่บ่ดากมันน่ะ
ห่วย
ห่วย
แพงกูมือกูมือ
อืม
ภาษาเหตุไอ้ไรจ้ะ
โอ้ย
ตั้งแต่อัน บักคำค้านนี้เนี่ยมันกระจบเท่านั้นแล้ว
อายา
ก็ตายเท่านั้น
ผมพาอะไรพาถูก
อืมบักคำพาน่ะสิพาให้ถูกผัวว่ะ คำบักคำพานั่นนี้แหละสิผูกคอตาย โอ้ยสิบ่เป็นเพจเผากระท่อมซะบ่เนาะบาดนี่พี่น้องเอ้ย
อันแต่อย่างนี้น่ะ
สวัสดีอีกรอบ
อุ้ย
สาวน้อยขึ้นสวรรค์
สวัสดีขึ้นสวรรค์
ไป พี่อายจะพังเอาเด้อ คันลูกชายเจ้าอัน นี้น่ะยายเปสิผูกคอตายข้าเจ้านี้น่ะสำได้ขึ้นสวรรค์และว่ะ เบิ้งพี่น้องเอ้ย
แต่งขอดนี้กับบ่นี้
<laughs>
ว่าจะพากันไปกับลูกเคยว่าจะบ้านเนี่ยสิชวนกันไป
ไปใส่
จัก พากันแต่งขอดนี้
อืมอืม
สิแต่งก่อนนี้จากยายแปร โอ้ เพิ่นยันเขากินขนมเบิดปลาลูกชายเพิ่น มันยั่งอยู่ห่อหนึ่งซื้อมาให้ซองห่อเมื่อวานก็ซื้อมาให้ห่อหนึ่ง
แพงกันแพงแล้วบอกหมันนะ
อืม
แพงก็แพงปะ
อืม
แพงเฮา
อืม
มึงนะมันใหญ่วิทย์แหละ
มามัมบ่เฮ็ดให้กิน
อืม
มามัมบ่เฮ็ดหน้าให้กิน
แพงอืมบางหม่ำบ่เฮ็ดหน้าให้กินนะพังแน่ผัวเว้านะ
ถือถือด่าคุเมอก็ยังนั่นไปนะพ่อเฮา
อืม
อันนี้อยู่กับบังหวังต้องเลย
เออ ให้เพิ่นอยู่กับบักหม่ำสองคนนะฮะละนี้พี่อ้ายไปโลดสี
นี่ลูก
เพิ่นสิได้เพิ่นสิได้กินขี้หรือสิได้กินข้าวอยู่กับบักหม่ำ
จ้างเขาไปกินขี่
เอ้ยบักหม่ำคาดหน้าก็บ่เป็น
ถ่ายลูกไป ถ่ายลูกไป
บวช
บวช
ก็
ไปฮะ
ยังยอมซะนะ
ถึงบอกก็คือการก็จะสิ
เอ็งยอมซะนะเอ้ย ตัวบ่อึดกินนะคะ
เงินก็จะได้ใช้
เงินก็สิได้ใช้แค่วันนั้นน่ะนะเฮ้ยยังยอมโต ดูพี่น้องเอ้ยจ้างสิอึดกินว่าซั่น แต่หมดบักน่ะหม่ำไปบวชอืม <coughs> ค่ำแล้วยังบ่มาอยู่บักหม่ำมันไปทางใดบ่ มาเองหรือเขามาส่งหรือไปเอาเดี๋ยวนี้
มาเองมัน
มันมาเองมัน
มาทางใด มันเล่นอยู่ไสเกาะ
ลูกชายใหญ่กะ ลูกชายใหญ่เพิ่นก็พูด
ให้ทุ่ง
ลูกชายใหญ่เพิ่นก็ไปอันไปเกี่ยวหญ้าก็ยังบ่ได้มา
ให้เพื่อน ให้เพื่อนผู้บ้านนวล
ไปแต่เช้าบ่
ลูกสาวล่ะลูกชายล่ะเพิ่นกะพูด
แต่ละ
ไปละ
อืม จังแม่นมีแต่ผู้คุ้นๆบ่
อืม
อืม
ไม่หยุดได้มันไม่บอกกับเรา
อืม จะไปตัดอยู่ไสผมน่ะพี่อ้าย
ห้ามอย่างนี้
หล่อเด้อยายแปรก็แย่งแล้วแย่งอีก
และคือบอลหามันเบิ่งโกบโรดไหนี่
งบรถเนี่ยมันมานี่นี่ อันเฮ็ดเนี่ยมันเป็นลายเติบได้ ไม่เป็นพันหมดแล้วมาเว้าจำมันไม่เป็นพัน
โอ้สิไปเฮ็ดมาเฮียงได้โกบมันซื่อๆ
เกือบเป็นพันหมดแล้วมันพันใช่พันล่ะ ใช่เสียรถนะ
เอาเลือดให้ได้พอ
ถ่ายมาเฮียงเด้ปะมันโลดแหละ
ห้ามใส่ใส่ตาพ่อ
มันขี่ได้อยู่
ตาใช่ไหม
เอาหยามาง่วย
ใส่ตาพ่อไหมเนี่ย
ไปเอาอยู่ไสน่ะเฮ้ย
ตาใช่อืมอืมนี่
โอ้สิไปเอาหญ้าเลยพี่น้อง
ใส่ตาใส่กู
บ่ได้หยุดได้ยั้ง
เริ่มเร็วเกือบเป็นพันหมดแล้วเนาะ
อืม บ่ได้พักได้ผ่อน
จ้าไปได้เขาทางสิงามคือหมูเพราะ
ห่วยโตการไปเซ็นอภุยมาอีกติ
ฮะ
ไปเซ็นอภุยเร่งมาอีก ฝนตกแล้วก็หวาน
เขาว่าใส่ปุ๋ยหมา
อ่าเฮ้ยไปเล่นตา
เออกระพุ้ยอันนั้นขาวๆน่ะ
ตาตาใหม่ครับ
พุ้ยหมากน่ะ
บ่เม็ดสีชมพู
ไอ้กูไม่ให้ตาไม่
สอบขาวแม่นเหมือนบ่
บ่แล้ว
งั้นไปแล้วเห็นมันมีเขาเห็นแบบ
หมากมันเป็นอันสีชมพู
มีเงินเห็นนะ
โอ้
น่ากระต่ายมุ้ง
อืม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 
ตาเห็นเห็นเห็นตาพวก เห็นเห็น
มันทำนี่นะใช้ได้ทำ
ไม่เห็นไม่นั่นไม่แบบ
มันกลมบ่เฮ้ย
มันนั่นมันถูกเลย
อืมอืม
ใส่ตาใส่ใส่ใส่ไม่เดี๋ยวมันก็ใช่
พุ่นน่ะ หญ้าเพิ่นก็ได้ผู้ ได้บักหลายๆได้หลายจามได้เนาะสองสามจามบ่พี่อ้ายสามสี่จามบ่บ่นี่ หญ้าเจ้านี่
ฮะ
หญ้าอะไรแล้วนี่
อืม ไปไป
เด้
เข้าไพ่เดี๋ยวไปที่ไพ่บัววง
เพิ่นมุงเทียงนี่พี่น้อง บ่ได้ซื้อได้แลกจามเอง
มันหายไปยัง เกี่ยวไห้แล้ว
ไปตาแล้วนะ
ไผจาม
เกี่ยวไห้แล้วไพ่เอามาเป็นบ่ไพ่แล้วแล้วนางไพ่เห็น
ยายแปรนะ
มันไม่มันไม่อยากกับพระกับนางไพ่
อืม
ไพ่ใส่ตูบน้อยว่าจะเฮ็ดตูบน้อย
อืม
เฮ็ดตูบนอนเย็นนี่เนาะเดือน
ยี่สี่
เสากูก็ตัดไว้ให้เสาเลยเสาอะไร
ลูกกิน นอนกินขะลำ
เสาก็ตัดไว้ให้นะ เรียบร้อยนะ
หน่อยนะ ไม่ทันละ
ไม่ใช่ ทางละสิบไพ่
อันนี้เป็นกระต่ำเองเบิดพี่น้องนี่นี่เพิ่นเอียงไพ่เองเบิดนี่ตู้เพิ่นนี่
หัวเพิ่นมาใส่อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดเฮ็ดหายาบ่จะเกี่ยว
บ่มีหัว
ไม่ใส่ไม่ใช่ได้เฮ็ดใจยังมุ้ง ถ้าสีมุ้งไว้มันฮ้อนจะเป็นเพียงมันมันนอนเย็นกันแน่น่ะ
สิเฮ็ดตูบนะพี่อ้าย
อืม
แม่นอยู่
นอนเย็นก็ไปมุ้งหญ้าเลยเฮ้ยสิไปมุ้งกัน
อืมอืม
ยาก็สี
แม่นอยู่
ยังไงจะไปเชียงเชียงหน้าคนไหน
บ่สิมันไปเกี่ยวหญ้าแต่เช้าผู้ปัวมึงน่ะ
อืม
ว่าติ
พม่าอะไรบ้าง
จนสิหกโมง
ถ้าจะเอาไก่ยังหน้าห้องหน้าทุ่งไหนแต่อยากบ่
ห้าโมงครึ่งไปเกี่ยวแต่เช้ามันสิเอามาได้บ่มันเอารถไถบ่ไปน่ะ
เอาขั้นเดียวไปได้เถอะ ให้จักเลยนะ
โอ้ มันไปตังลี่ขี่ตังเศร้านะคะแนวน่ะ
อืมมาที่เพื่อ
<laughs> มาสิบเถื่อแล้วจ้ะ
แล้วนำหน้าสองทงก็จะแล้ว
อืม
เห็นมา
ตามกับเพ้อบักตามกับเพ้อบักเสี่ยงเมียง
เออไปเราไปเล่นพ่อไหมไม่ได้สิไปเก่งง่าย
อ๋อพี่ไอ้ ตามกับเพ้อบักเสี่ยงเมียง
อืม
เออ อย่างมัน
ที่เรียนได้
ลูกชายคุณยายแปร
มานี่สิใส่ชื่อบักเบี้ยนมานี่
<laughs> บักเบียน
นี่เบี้ยนหายเบี้ยน ถ้าไปจะโตยังเพี้ยวเพี้ยวเลย
เออ
แต่ส่งแต่น้อยเลย
ก็แม่นนั่นแหละ
แบบส่งเพิ่นเลย ยังบ่มีมากแต่เนาะมากก็บ่ได้เฮ็ดยังไงยังพอจะได้เลย
เออ จะจะ
อันนั้นอันนี้ไม่ใช่ว่านี่ไง
จะให้ดีสำได้บ่ให้เขาแต่งเอาเนาะ
เออ ทำซ้ำตัวแต่งเอาตัวไว้ว่ะถ้าเสียเงินนำนี่ก็ชั่วหมื่นชั่วผู้ใดว่ะ
มายังมาตีมาขาเนาะ
ที่กระซักเนี่ย แม่สิ มาแล้วกี่หีฉลาดเนี่ยเพิ่นบอก นี่เฮ็ดต่อไปว่ะให้มีข้างหน้าเด้อว่ะ
อืม
มีข้างหน้าต่อไปบ่ได้
อืม
ถ้าจะผู้ใหญ่มาหากันสูง
เอออย่าให้มีเถื่อซอง
เอออย่ามีเสียสอง ยอมเลยพ่อยอมแล้วไม่เฮ็ด
เพิ่นว่ายอมแล้วบ่เพิ่นว่า
ยอมแล้วยอมแล้วไม่เฮ็ด
เอออันนี้จะว่าตัวหน้ามันบ่พี่อ้าย
เออเอาแล้วแล้ว
อ๋อ
อืม
ให้อดเอากันแล้วเนาะอยากหายก็อย่างนี้
มันสิมาแก้กันไปได้สิมาตีเมียเห็นใจเออว่าสิเมียได้มึง
เออเออ
บ่เกรงใจได้นี่ว่าคิดไปว่า
อืม
เบิ่งไปเมียเอาโดนมันจะบาป
กับผู้เป็นพ่อแล้วเว้ามันจังเก่งมันจังเกรงใจ
ปากเลยโดนมึง
อืม
บอกมึงได้เลยมันไว้ไว้เจ็บเพิ่นนี่ที่ว่ามันเบิ่งเป็นอะไรบ่ มันบ่ว่ามันสิแก้ขึ้นไปกูนี่ได้นี่ว่ะ
เออคันแก่แหงเต็กคันบ่มีผู้เกรงใจแหงเต็กนะพี่อ้ายเอ้ย
เพิ่นทำยังอยู่เกินไป ฉันว่าไปงานเฮ็ดงานมึงถ้าบ่ได้ว่าสิคิดว่าจะให้มันพูดให้มันเลย
มันถอกันบ่สามารถกันจะได้สิได้กัน ถอกันว่าซั่น ป้าหนึ่งข่าวนะ
เนี่ย
ให้กว่าเพิ่น
ยามนอนยามตื่นยามตื่นกับผัวสิตื่นก็บ่ตื่นเมียสิตื่นก็บ่ตื่น
อืม
เมียสิลุกก็บ่ลุก
อืม
ผัวสิลุกหนีก็บ่ลุก
อืม
พร้อมกันนอนพร้อมกันนอนพร้อมกันตื่น
ผู้
เออตื่นตื่นพร้อมกัน
ผู้ ผัวเป็นคนจมเมียก็หัวยุ่มยุ่ม จมนะกว่าหายลูกเคยน่ะ
นะแข้งมันซ้ำเอาเขาไปช่วงให้มันกินแน่นี่ ถ้าใจเอาเขาไปช่วงให้ลูกเคยกินได้แล้วแพง
ฮิ
กินน้ำเหล้าอยู่แล้ว
วพี่น้องเอ้ยใช่แม่นศาสตร์
แพง
เออ
เขาก็แพงอยู่ดอกหากแพงแนวนึงได้
เออ
แพงแนวมันเฮ็ดบ่ถือก็บ่แพง
<coughs> แพงก็
เฮ็ดแนวมันถือก็แพงอยู่
บอกเอาเว้าเอาแล้วเนาะเนี่ยมันบ่ถึกเนาะอืม
อือ นี่สุถีบ่ได้
เออ คันพ่อบ่เว้าแห่งเต็กแล้วมันบ่ยำบ่เก่งแหล้ว
การไปการมาก็เบิ่งว่า เงินคำมันปรุงบ่ทันได้ขอของแม่ก็แม่นอยู่ว่าบ่หาบ่ได้หานั่นเด้ว่า
อืม อืม
แต่บ่มีเสียนิสัย
ไปมีแต่ยายแปรแล้วเขาบ่ยำบ่เก่งไดลูกเขยก็ได้
ขี่ก็ขี่มันเป็นว่ะรักษามันคุ้มขี่บ่ทางบ่คุ้มแล้วบ่ต้องขี่มัน
วายยายแปรขายคุ้ย
เรื่องออกเฮือนนี่ออกเฮือนปรับเสียเงินปรับได้กินเงินเราได้รถ
ยายแปรขายคุ้ยผู้เด้อหาซื้อรถให้อีซีคันนั่นน่ะ
อืม
อืม
บ่แม่นว่าสิบ่ได้เสียเงินนะออกเฮือนลงออกจากเฮือนสิกินเงินเราได้เงินรถ
ว้าย
มันมีเงินให้มันมันไปบ่ได้ว่ะ
ว้าย
ต้องคุ้มมันเขาบ่คุ้มแล้วบ่ต้องขี่
เออ
บ่กุ้มไม่ต้องขี้เลยบอกนั่นเลย
อืม ย่าง
ง่ายย่างอะไรเลย ย่างดูว่าในตัวบ่กุ้มมันแหละน้ำมันบ่มีให้ใช้ให้มัน
<laughs>
เนี่ยพอแต่พอแต่แม่อะไรก็ห่วยเอามาแต่ไส
อืม
เก็บพริกไปแจกแจกเกลือให้กินก็พอตายเลย
ไปอ่ะนะ
เที่ยวเวียกบ้าน
ไปชวนน้องสาว
เวียกบ้านการเมืองนี่ก็พอแห้งเลย
ไปชวนน้องสาวเลยพากันหนี
การล้มการตายก็พอแห้งคือเมื่อวานก็เสียไปละห้าสิบพัน
ชวนน้องสาวใส่
ปิ่ง
เสียอะไรกัน
สิหนีไปใส่
จักนั่นแล้วก็ไป
โอ้ย มันบ่มุม
จะพ่อบอกพ่อ
โอ้ย ลืมเลยเนี่ยโอ้ยเกือบเป๊ะ
พ่อบอกพ่อว่าอัน
ก็มาหอดเพื่อน
บนนี้จากเฮือนว่าฉัน
อ่ะ สิหนี
เฮือนกับเฮือนเฮาซื้อว่าฉันเฮือนเฮาเฮ็ด เฮ็ดกันนี้เฮาปิ่งกูก็มึง
อืม โอ้สิหนีไปใส่ สิไปอยู่ใส่ จะอีหยังอีสีน่ะบ่โพดโพ
ของปลางัวเขาน้ำมันแหน่มันออกนะ
เขาจะน้อยเนี่ยมันเที่ยงเนี่ยมันเที่ยงจะไปเที่ยงเหรอ เที่ยง
ห้าคือจึงห้าบาท ไปนะแม่
บ่บ่กันคือกันเนี่ยเอาเขาพอเขาใส่
มันบ่ได้ถอย
หิวก็ได้เอาหยากินยาเนี่ย มันหิวเลยจะท่านเที่ยง
เฮ้ยช่องสอบเลย
มันสิลาบงัวเลยเฮ้ยอีสีสิลาบงัวเลย
หัวสู้มีกันนะ
โธ่กระสอบคู่ใจเฮ้ยมันขาดแล้วเฮ้ยมันพอเปลี่ยนแล้วได้เฮ้ย
อืม
อืมขาดกูปูกูปึงสั้นออกในหมดนะ สั้นหมดออกแน่ มันขาดทั้งขาดทั้งดำกูปูปึงพอเปลี่ยนอะไรเฮ้ยกระสอบตัวนะเฮ้ย
อะไรที่เปลี่ยน
อีตวนคือกันอะไรดำปื้อปื้อคือกันนี่แหละอีตวนก็ได้สอบหัวอาหาร อืม
ใช่
ประตูก็ลายอยู่ในตลาดเนาะ
<laughs>
หลายก็มาเงินนะ
ไม่เชื่อเขานะคือลายอยู่
ลายก็เอามาเมียว่ะ
เขาเห็ดขายคืออะไรหอยย่างอยู่
สิไปอ่ะนะ
อืม
สิขวมไปอันอำเภอนี่
โธ่สิไปซื้อหยังหอน้ำเพอโอ้ยฮะ
ไปอันนั้นลัดงัวช่วยมันยังวะ
แต่ว่ามันเพื่อยังอยู่กับช่องที่สิบ่
ไม่ อาสิขวมไปหาอันลุงใหญ่เขา
มันไปกินมันแล้วได้อหาต้นนั้นน่ะ
เดี๋ยวแล้วต้องใครตายได้บ่
จะได้พอเสได้ตายซะเด้อ โอ้ย โผโผแห่งกังเหล่าใส่เหล่าใส่ หนึ่งข้าวให้ไปกินกระดอกกระเดียจนว่าสวดมวยบ่เฮ้ย
พัดกับ ไปข้าง
บ่เฮ้ยโตสิเฮ็ดหยังกินหนึ่งข้าวลายแท้
เว้ยก็สิป่นกบแล้วบ่มีแนวเลย
ยาย จะปนจบว่าซั่น นั่นเด้ เฮามันย้านพี่อ้าย อีสีไหลจนสิตายบ่ยอมเข้า
เข้ากับมันอันนั้น มันถือเข่าบ่แห้ง
มันเลยดำบ่เฮ้ย
เออ ถือเข่าบ่แห้ง มันถือสอบมัน ถือ
<laughs> ล้างอยู่บ่เซยเวลาซื้อหั้นนะล้างอยู่บ่
ล่างแหละ
ก็เหม็นคือเก่าบ่
มันเหม็น
อืมอืม
ม้วนมันงามบัดคายน้ำ
อืม
ม้วนในบัดจุดอีลุ่มนี่
ป๊า ต้มกบป่นซั่น ไปพี่น้องกะสิลาเมือละส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
กันมันหาบ่อยากกินนะ
กบ
ปนกบ
เออ บ่มัก
กินก็อยู่ดอกละคำละใดมันก็
อืม แขะแนวกินบ่เฮ้ย
แนวอื่นน่ะกินอยู่
อืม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 
กบ